สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้อากาศก็ร้อนนะ วันนี้ นี่แหละจ้ะ จอยถึงบอกว่าอากาศที่เมืองนอกนะ มันเอาแน่เอานอนไม่ได้จ้ะทุกคน คนก็พาลูกๆเดินกันจ้ะ นู่นก็เขาตกปลาจ้ะ ตกปลาเป็นกีฬาชนิดหนึ่งนะเพื่อนๆนะ ตกเสร็จก็ต้องปล่อยลงน้ำคืนจ้า ไม่สามารถเอานำกลับบ้านได้ทุกคน และคนที่ตกปลาที่นี่ก็ต้องมีใบบัตรอนุญาตอะเพื่อนๆนะ คือไลเซนส์อะนะ จะต้องมีบัตรอะจ้ะ บัตรอนุญาตให้ตกปลาแถบเอเรียที่จอยอาศัยอยู่นะ แต่ว่าการตกปลาที่นี่เอากลับบ้านไม่ได้อย่างที่จอยบอกกันแหละ ตกเสร็จปล่อยลงน้ำ โอ้ย แดดเริ่มร้อน เด็กๆก็นี่ เห็นไหมล่ะ วิ่งเล่นกันอยู่เนี่ย จอยก็เนี่ยแหละจ้ะ ไม่รู้จะทำอะไร พาเพื่อนๆเดิน เห็นอากาศดี พาเพื่อนๆเดิน นู้นโรงงานทำเบียร์ ส่วนนี้ก็โบสถ์จ้ะ โบสถ์ ไป จอยพาเดิน ดูนั่นดูนี่ไปจ้ะ พาเดินดูนู่นดูนั่นดูนี่ทุกคน แต่มันร้อน ไปไป ลงกันเถอะ ร้อนเหลือเกิน ร้อนเหลือเกิน เสียงบอก หน้าดำละ หมวกไม่ได้ใส่ แดดที่นี่ว่าไม่แรงแค่ 26 27 องศานี่ก็แดดแรงของที่นี่แล้วนะเพื่อนๆนะ ถือว่าแรงละ แรงไม่แรงก็ดูเหอะ จอยอะดำเอาดำเอาอยู่เนี่ย ไปทุกคน ได้ยินไหม ในตัวเมืองก็ประมาณนี้ทุกคน เงียบสงบไหมล่ะ ไปไปไป ไปด้วยกัน ไฟแดงจ้ะทุกคน คนก็เรียนขับรถ เหมือนน้องแอนอะเรียนขับรถ รถ โน่นควันโรงเบียร์ทุกคน จอยจะเก็บไอ้นี่จ้ะ ใบชะพลู เอาไปแกงกับหมูสามชั้นจ้ะทุกคน เด็ดเอาจ้ะ ใบแข็งๆจอยก็จะกินจ้ะทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะอยากให้เขาไอ้นี่จ้ะ ให้เขาแตกใบนะ เนี่ย เก็บไป กินได้หมดแหละจอยนะ ปลูกมาแล้วทุกคนเอ้ย หอมๆเลย จะแบบว่าแกงใส่หมูสามชั้นนะจ๊ะ แกงกะทิอะนะ ที่เห็นใบดำๆ นี่คือเขาไม่ได้ติด ไม่ได้เป็นเพลี้ยเป็นอะไรนะทุกคนนะ คือเขาโดนแดดจ้ะ แดดช่วงนี้แดดแรง ก็เลยแบบว่าโดนแดดลวกอะจ้ะนะ พาเดินออกไปเมื่อเช้าหาซื้อของเสร็จ เลยกลับมาทำเมนูนี้ดีกว่า ไม่รู้จะทานอะไรจ้ะ ก็เก็บผักในสวนของเรานี่แหละ สวนหลังบ้านนะจ๊ะนะ เอาเป็นทำอาหาร จอยก็ไปหาซื้อปลาดุกกับเพื่อน เพื่อนจะมาผัดเผ็ดปลาดุกก็ ปลาดุกก็ไม่มี ปลาดุกก็ไม่มีอะจ้ะนะ จอยก็เลยแบบว่า เอาผัดใส่หมูสามชั้นเอา เนี่ย ปากซีดเลย <laughs> เหมือนกับคนป่วยเลย <coughs> นะจ๊ะ เดี๋ยวหน้าหนาวจอยก็ต้องเอาเข้าบ้านนะทุกคนนะ ไม่ได้เอาไว้นอกบ้าน ต้องเอาเข้าบ้านจ้ะ หน้าหนาวมาก็เอาเข้าบ้านเลย จอยก็เก็บผักของจอยไว้อย่างเงี้ยจ้ะ อันไหนต้นผักอะไรที่ว่าจอยแบบหวงๆ แบบชอบๆ เนี่ย จอยก็จะไว้ในบ้าน แต่พวกกะเพราอะไรเงี้ย จอยไม่เอาเข้าบ้านจ้ะนะ พริกอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาเข้าบ้านจ้ะ <coughs> มันไม่มีพื้นที่ในบ้าน ก็จะปล่อยให้เขาแบบตายไปช่วงหน้าหนาวจ้ะ พอหน้าร้อนก็ค่อยเพาะใหม่อะไรประมาณเนี้ย นี่ หอมหอมทุกคน ก็จะให้เหลือประมาณนี้แหละจ้ะ เดี๋ยวเขาก็แตกยอดแตกใบเพิ่มมาอีกเนาะ นี่ มาไปโดนมะกรูด มะกรูดก็หอมหอมเพื่อนๆ มะกรูดไหม หอมคักหอมแน่ มะกรูดจอยจะเอาเข้าบ้านอยู่จ้ะนะ มะกรูดนี่เป็นผักอะไรที่แบบต้องเอาเข้าบ้านสำหรับจอย ปลูกยาก เพาะยากจ้ะ เพาะด้วยเมล็ดใช้เวลานานนะ นี่ ได้ประมาณนี้ จะไปใส่แกง ดู ให้ดูแล้วดูอีก ติดลูกแล้วเนี่ย นี่ เนี่ย กลิ่นหอมมากเพื่อนๆ เลย แต่ว่าพอหน้าไอ้นี่ก็ต้องเอาเข้าบ้านอย่างที่บอกนั่นแหละจ้ะ พอหน้าหนาวนะ <coughs> เจ็บคอ กลางคืนอากาศเย็น กลางวันอากาศร้อนอาทิตย์นี้ นี่ เนี่ยจ้ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวจะเอาเข้าไปแกง แกงใส่หมูใส่กะทิ
จอยก็จะแกงใส่หมูสามชั้นจ้ะนะ พี่แอนตี้ซื้อหมูสามชั้นมา จอยก็นึกว่า เออ จะทำเมนูอะไรเนาะ พอดีมองไปมองมาจ้ะ แล้วเพื่อนจอยเนาะ เข้ามาบ้านจอย เขาบอกทำไมไม่เก็บใบชะพลูทำอาหาร เสียดายอย่างเงี้ย จอยก็เลยนึกได้เอามาแกงใส่ใบชะพลูดีกว่าจ้ะ เพราะว่าถ้าเราไม่กินเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะแก่แล้วก็จะร่วงทิ้ง จอยก็เก็บมาอย่างที่เห็นเลยจ้ะ ทั้งใบอ่อนใบแก่ก็เอามาปะปนกันไปจ้ะ ดีก็ปล่อยให้เขาร่วงทิ้ง นำมาทำอาหารนี่เลยจ้ะ หมูสามชั้นก็โหมันเยอะมากเลยเพื่อนๆเอ้ย สามชั้นจริงๆเนี่ย เนี่ยหั่นไปจ้ะชิ้นพอประมาณของจอยนั่นแหละจ้ะ จากนั้นก็ใบชะพลูจ้ะ ที่ว่าจอยได้ล้างสะอาดแล้วเนาะ ก็มาหั่นเป็นชิ้นๆจ้ะ ไม่ จอยจะไม่เอาฝอยมากจ้ะทุกคน เพราะเดี๋ยวแกงไปมันก็จะเละเนาะ จอยก็จะหั่นประมาณนี้แหละจ้ะ กลิ่นนี่หอมหอมทุกคน กินกับเมี่ยงนี่จะอร่อยมากเลยใบชะพลู สมัยก่อนจอยกินเมี่ยง น้ำเมี่ยงไอ้เนี่ย พวกเมี่ยงที่แบบเขาทำกันนะจ๊ะ เมี่ยงคำอ่ะเพื่อนๆ นี่พริกแกงก็เอามาผัดกับน้ำมันพืชก่อนจ้ะ แต่บางคนก็จะเอาพริกแกงมาผัดกับไอ้หัวกะทินะทุกคน แต่จอยจะทำแบบนี้ จะทำตามที่ว่าจอยถนัดและเคยทำบ่อยๆ ก็คือเอาพริกแกงมาผัดกับน้ำมันพืชก่อน จากนั้นค่อยเติมหัวกะทิลงไปก็ไปผัดจ้ะ ให้เขาแตกมันนิดนึงนะ แล้วก็จะค่อยใส่หมูจ้ะ หมูสามชั้นหรือหมูอะไรก็แล้วแต่จ้ะ เพื่อนๆอยากจะกินหมูส่วนไหนของหมูก็เลือกเอาจ้ะ ของจอยก็ชอบกินหมูที่แบบติดมันเนาะ เพราะว่ามันนุ่มจ้ะ มันของหมูมันทำให้นุ่ม มันกินแล้วแบบว่ามันเคี้ยวง่าย เพราะมันนุ่มอ่ะเพื่อนๆ มันไม่หยาบอ่ะจ้ะนะ ตอนเคี้ยวมันไม่ค่อยหยาบ มันไม่ค่อยติดฟันอะนะ เนี่ยจ้ะ จากนั้นใส่น้ำตาลจ้ะ ผงชูรส เกลือ ทีเนี้ยใส่ลงไปจ้ะ ปรุงรสตามชอบ แล้วก็ใส่หัวกะทิที่เหลือจ้ะ เติมด้วยน้ำนิดนึงจ้ะ คนให้เข้ากัน รสชาติก็ปรุงตามที่ว่าเพื่อนๆชอบอะจ้ะ ชอบเค็ม ชอบหวาน ชอบรสชาติแบบไหน เพื่อนๆก็ทำตามใจเพื่อนๆเลย ส่วนจอยก็ทำอย่างที่ทำให้ดูอะจ้ะนะ ไม่ใส่น้ำปลาจ้ะ ถ้าจอยใส่เกลือแล้ว จอยจะไม่ใส่น้ำปลานะทุกคน เพราะว่าน้ำปลาของจอยอะ น้ำปลามันจะคาวอะจ้ะ จอยก็ใส่แต่เกลือ แต่ตอนจะกินแล้วค่อยมาเพิ่มน้ำปลาโรยข้าวเอาจ้ะ จากนั้นก็ใส่ใบชะพลูที่ได้หั่นเอาไว้จ้ะทุกคน เนี่ยแหละประมาณเนี้ยจ้ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ปรุงรสก็นิดๆหน่อยๆอย่างที่เห็นนะจ๊ะ กลิ่นนี่หอมหอมทุกคนเลย หอมไปถึงข้างนอก นี่จ้ะ ปลูกผักที่เมืองนอกก็มีอะไรก็ใส่ลงไปแค่นี้จ้ะ หาผักที่ว่าเราปลูกนี่แหละ เอานำมาทำอาหารจ้ะ ที่แรกจอยว่าจะเอาไว้ผัดใส่ปลาดุก ปลาดุกมันไม่มีอย่างที่จอยบอกไว้นั่นแหละจ้ะ ก็เลยเอามาแกงใส่หมูสามชั้นแทนนะทุกคน ก็อร่อยคือกันจ้ะนะ ทำใส่อะไรก็ไม่เสียหายหรอกจ้ะ แต่ส่วนใหญ่สมัยก่อนบ้านนอกเราเขาจะใส่หอยจูบเนาะเพื่อนๆเนาะ หอยจุ๊บหอยจูบอะบ้านเราอะ เอาไปแกงใส่หอยจูบนี่โอ้โหอร่อยเพื่อนๆ แต่ที่นี่นะมันหอยจูบมันไม่มีก็ใส่หมูนี่แหละจ้ะ ใส่หมูใส่ไก่ ใส่ในสิ่งที่เราอยากจะทานลงไปจ้ะ หน้าตาเสร็จก็จะประมาณนี้แหละจ้ะทุกคน นี่เสร็จละ หน้าตาก็ประมาณนี้จ้ะ จอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะทุกคน บาย